โอเคครับพบกับผมซีบอมเกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดใน EP ที่2กันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับซีน้องเกมเมอร์ครับ
สวัสดีครับ แค่นี้ละ จบ
ลอย Minecraft ก็อัปเดตซีน้องเกมเมอร์เลยใส่นะ ก็มี ป้า ตรงด้านหลังนะครับ
ปลากลุ่มตรงปอง ตันสมัย ตัดไม้ไม่ลา
สีน้องเกมเมอร์เอาที่ขุดผมไปแล้วเดี๋ยวเราไปขุดหินกันใหม่เลยนะครับ ขุดกันเลย
ก็
อาจจะกระตุกสักนิดหนึ่งนะครับ
ไม่นิดไม่ เยอะเลย part นี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ อธิบายหน่อยดีมึง
ทำไม ทำความก็เยอะ
ไก่ป้องดีของหาแร่กัน part นี้
part นี้เราจะมาหาแร่กันนะครับ
ตัวครับอยู่ตาราง
ขุด เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่พร้อม เราขุดมาทะลุใต้เตียงนอนนะครับ เจ๋งเป้งเลย เดี๋ยวในกระเป๋าไม่มีอะไร เหล็กไปไหนหมดเนาะ
ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
เดี๋ยวเรากลับใหม่เลยนะครับ
ไม่มี เธอสักแม่ก็ไม่มี เรื่องราวของเรามันจบแบบใบดี ไม่มีประโยชน์ที่ฟื้นมัน
เดี๋ยวผมเก็บของที่ไร้สาระไว้ก่อนนะครับ เอาขวานผมจะคราฟทำไมอีกเนาะมาเอาขวานหินเร็ว
ยังแล้วซา ตัดไม้สักนิดหน่อยแล้วเราจะลงมา
โอ้ขวานเต็มเลยเต็มตัวเลย เดี๋ยวจะคราฟทดกันด้วยนะครับ เตรียมอุปกรณ์กันให้เสร็จจีน้องเกมเมอร์กำลังตัดไม้อยู่นะครับตอนนี้ ครับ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  เป็นชุดเลยครับ ผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง พลวนครับ เดี๋ยวเก็บไว้
เฮ้ยอาหารมีอาหารบ้างเปล่า
มีเต็มมี เอาเลย
มอนเตอร์เปิดหรือเปล่า
ลืมว่ะ ลืมเปิดมอนเตอร์นะครับขั้นสุดท้ายไปเลย นู่นในอีฟเนาะ
ไม่ชิ้นเดียว
เอา นู่น ผมใส่ไปแล้วนะเมื่อตะกี้
ใส่เหี้ยอะไรวะ
เมื่อกี้ผมใส่นูไปด้วย เห็ดนะ
นี่ไงยังอยู่หนึ่งอัน
เป็นด้วยอ่ะ
เป็นถ้วยตุ้งตั้งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ นี่คือบ่อน้ำอมฤต
ไม่เป็นไรงั้น
น้ำ ไปลงอะไรกันเลย
อันนี้ เอาไปเลยก็ได้ เอาไม้ไปสักหน่อยนะครับ เอาเบื่อไปก่อน รอด้วย เอาทอดไหมเอาทอด
เอามาดิ
เอาไปเลย เดี๋ยวผมจะขอดับของก่อนนะครับ นั่นมันเสียงอะไร เสียงเหมือนกิปเปอร์เลยครับเมื่อกี้
สวยคอยแด้ สวยคอยแด้
ทำไมไม่ไปล่ะ ตันเหรอ
สวยคอยแด้
ขุดไปเองดีไหม ขุดลงไปเองดีกว่าไป
สวยคอยแซ่
ขุดไปเลย ขุดแล้วรีบวางทดนะ
จะวางให้เกะกะกูทำไมก็ไม่รู้
เดี๋ยวขุดอันล่างก่อน
พูดอันล่างหาพ่ออะไรอีกวะ โอ้โหหินขวดเยอะเป็นเหี้ยเลยซ่า แล้วมึงจะอุดหาแม่งอะไรวะ
หินกรวดไม่ใช่อุด
เจริญนะ
ลงไม่ปิดทางหมดเลย
เหี้ยเอ้ยหินขวดทั้งนั้น
มีอาหารอีกไหม
โอ้โหน้ำ เหี้ยน้ำเราลงไปตามได้
เดี๋ยวเราไปขุดทางอื่นกันดีกว่าไหม
มึงจะวิ่งตัดหน้าพี่เหรอ โอ้โห
โอ้กระตุกมากเลยนะครับโอ้ย
หินกวดอีกแล้วเหี้ยเอ้ย นี่มันปลาหินกวด
กระตุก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 
จะกระตุก Are you ready? Wait, what's your man? What's your man? Yo.
จะกระตุก
โอ้โหมันจะเยอะไปไหนวะซ่า เยอะอย่างนี้ เพราะว่า ชิปอาบันเทิงก็ละเอานี่
ขุดกันรัวๆเลยนะครับ ขุดกันต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะขุดด้านข้างกับ ของที่น้องเกมเมอร์นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่หลงทางกัน โอเค Are you ready?
ได้เล็กแล้วครับได้เล็กแล้วครับ รู้สึกว่ามันจะกระตุกโอ้โหเจอตานนะครับเจอตาน เจอตานกุตานนะครับ
ถ้าเจอเพชรล่ะ
เจอเป็ด เจอเป็ดก็วิ่งเลยนะครับ
พี่ไม่ขุดใช่ไหม
วิ่งไปเผาเหล็กก่อนนะครับเรายังไม่ได้เผานะครับ แค่นี้ก็น่าเสียเป
โอ้โห เดี๋ยวเราโยนที่ขุดไปให้ที่น้องเกมเมอร์ดีกว่า เขาเป็นนักขุดอุ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> มันกระตุกเลยตุก
โอ้โหครับเจอไอ้เจ้าโคลโตนแล้วนะครับ โคลโตนบ้านพ่องในสโตน
เลตโตน
โอ้โหครับเอาอีกแล้วนะครับเรามาเจอ
เฮ้ยแบตเตอรี่ผมเหลือ 5% แล้วครับ
เบงพาวเวอร์
เดี๋ยวนะครับผมเสียบแบงค์ power แป๊บนึงอุ้ย power bank
มุกไม่หาปลาเพื่อนเตี้ยนนะครับ
อุดน้ำดิ
มุกไม่หาปลาเพื่อนเกลียด โอ้โหเจอหินกรวดอีกแล้ว เหี้ยเอ้ย
ขุดไปยาวๆเลยเดี๋ยวผม
โอ้โหนะครับถึง Y5 แล้ว เจอ
ขุดเป็นลานกว้างไหม
เล็กด้วย ไป Y12 นับขึ้นไปเลย อีสาน ใส่ใช่บ้าง
12 พื้นนี้ ขุดไปเลย
5 6 7 8 9 10
12
11 12เตรียม11นี่ก็ได้ ทำตู้ครับคนดีกว่า
พอเหล็กตั้งเลยเดี๋ยวมีพิษอยู่ด้านหน้า
ตุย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  เราจะทำเป็นห้อง
ขุดกันต่อเลยนะครับ เฮ้ยเจอเหล็กแล้ว
เล็กๆก่อนนะครับ ห้องเล็กๆที่เรียกว่ารัก เฮ้ย มันคนละเรื่องกัน
ตอนนี้ก็ขุดเหล็กกันก่อนนะครับ
โฟเนน เป่าหานแป๊บ
ผมนับผิดนะครับผมนับไว้เตรียมไว้11นะครับเมื่อกี้ ก็มาไว้12เลย
ไปวัน11ก็ได้ มันจะขึ้นหาเหี้ยอะไรอีกวะ ซ่า
ไม่เดี๋ยวขุดลงไปเมื่อกี้
กดไปเถอะซ่า
ที่ขุดก็ใกล้จะพังแล้ว ปักท็อตด้วย
ดัดป้องนี่กูพอเหล็ก
ไม่มีท็อตเหรอ ผมมีลางสังหรณ์ว่าด้านหน้ามีเพชรนะครับ
ผมมีลางสังหรณ์ว่า ด้านขวาของผมมันจะไม่มีเหี้ยมันด้านซ้ายนะครับ ดีนะครับด้านขวา มีเหี้ยอะไรไหมไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ
ขุดนี้จะโดนด้วย
มีแต่ตัวมันป้องเนี่ยเหล็กมันเผาอยู่เลย เขาไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ มีตัวเหี้ยไหมตัวเหี้ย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 
ตกใจมิดหน้าจอมันมืดนะครับ แสงมันเข้ามาไม่ทัน
เฮ้ย
ตกใจเม็ดเลย
เฮ็ดจังใดว่าแต่น้อยแน่แต่ตัวที่แก้วเว้ย ตูดแม่งให้หมด
โอ้ยกระตุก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 
โอ้โหกระตุก
กระตุกมากเลย
ของกูกระตุกไวนะครับ
เดี๋ยวผมกลับไปที่น้องเกมเมอร์ก่อนนะครับ
เอาที่ขุดไอรอน
ทำไมมันมืดวะด้านหน้า
มัน frame rate มันดีไม่ถึงนี่นู่นที่ขุด iron อยู่นู่นนู่นนู่น
เข้าตัวยัง
ทำไปรู้มึง ดูแป๊บ
ไปขุดกันต่อเลยนะครับ ขุดนี่แต่ตูนด้วย
ขุดดิมึง
เดี๋ยวขุดทางอยู่ไม่ว่างจะขุด ขุดกับที่ขุดเหล็กเลยนะ ที่ขุดหินพังแล้ว ขุดกันต่อไปเลยนะครับ ลืมเปิดเสียงเกมว่ะ
ไม่ต้องเปิดเสียงเกมมันไม่สนุก
กระตุกมากเลยนะครับ ขุดกันต่อเลย
มีเพชรหรือเปล่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเพชร
แล้วขุดด้านข้างดูนะครับเผื่อจะมี
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเพชร เพชรเพชรเพชร
กระตุกมากเลยเอ้ยเหล็กนี่ ก็ไปเอาก่อน ตรงนี้นะที่หลัง จริงด้วย โอ้ยเคล็ดหลังปวดเลยใช้ซีมาโลชั่น
เกี่ยวอะไรวะมึงแค่เคลื่อนขากไม่ใช่เหรอ มึงเมาหรือเปล่า
<laughs>
มึงเมาใช่ไหมมึงเมาใช่ไหม โอ้โหครับ creeper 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 โอ้โหครับ ตกใจหมดเลยนี่
เหล็ก คุ้มกับการทำ pickaxe เหล็กเลยนะครับ
รู้สึกว่าเสียงผู้ใส่จะเดินมา
ขุด
น้องน้ำเลยตู้
ขุดเหล็กกันต่อเลยนะครับ
ไปไหนมา มีไปไหนมา
มีแขกไม่ได้รับเชิญมานะครับ ผมอยาก
มึงเลี้ยงปะ เฮ้ย สู้ก็ไม่สั่ง
เสียงเคยดัง ผู้ใดดังอยู่ข้างหู
สู้ก็ไม่สั่ง
ทำไมไม่มีเพชรวะ
สู้ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเพชร
ปักทดด้วยดิ
มาทุบติ้มตูดเหล็กนี่ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเพชร เอาดิเอาดิ ดาบไฟรุ่นเอาไว้ ขุดต่อไปเลย กินไม้โชว์ดิ ปลวกนะครับ
กูโตกันเลยอุ้ย
น้ำพุอัปดิน้ำพุ
เฮ้ยทำไมมืดวะ ขุดกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอียงข้างไปสักนิดนะครับ ด้านหน้ามันมีน้ำ ขุดขุดขุดแล้วก็ขุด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 แล้วก็ขุดขุดขุด ที่น้องเกมเมอร์มันปักไฟหน่อย
มันไม่ใช่เรื่องของกูโย โย ตอนนี้ ครับผมกำลังเดินทางไปที่ที่หนึ่งที่เรียกว่า
อุ้ยมืด
บ่อน้ำอมฤตนั่นเองนะครับ และมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ อุดแป๊บ
คลิปนี้ตกลงว่าจะไม่เห็นไม่เจอเพชรกันเหรอเนี่ย
มีแต่เนสโตน กับเล็กเล็ก
ไม่เจออะไรจริงๆด้วย
เป็นดังทศกัณฐ์
โอ้โห
ดำน้ำ
ไม่ค่อยคุ้มนะครับมาพัดนี้
ไม่เจอที่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเพชรเลยนะครับ
ผมอยากเจอไดมอนด์ ทำไมมันไม่มี
น้องน้ำไม่มาเดี๋ยวน้องน้ำบอก ตั้งแต่ผมเลย ศึกสังเวียนใจข้านะครับ7 เมตรจัดจัด
โอ้ขุดกันต่อเลยครับ
มันออกซิเจน
อุ้ยโอ้ตกใจ ขุดกันต่อเลยนะครับ
โลกนี้อยู่ในยุคโคแม่ครับ ยุคที่ไม่เคยมีใครหาสมบัติเจอนะครับ
ขุดกันต่อเลย
ไปวัดบันกวน ไปทำบุญตักบาตร
กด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 
เชิญ
กดต่อเลยได้ไหม ร้อนนะครับร้อน
นั่นไงเห็นมาแล้ว
อุ้ยเจอตั้มแล้ว
ไหนไหนไหนตรงไหน
สีน้องเกมเมอร์เข้าไปก่อนเลยมีดาบเหล็ก
เข้ามาแล้วไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยว่ะ เอ้ยเราไปทางซ้ายดีกว่าขวาร้ายนะครับซ้ายดีเหี้ยไม่มีอะไรเลย
อุ้ย
เหี้ยเลย
ในที่สุด
เดี๋ยวเข้า
เจอ skeleton
เดี๋ยวพระเอกไปช่วย
อุ้ย อุ้ยกระตุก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  กระตุกกระตุก กระตุกนะครับ
พระเอกมาช่วยนะครับอย่างอัศวินขี่ม้าขาวเลยนะครับกลับแล้วนะครับทีนี้
เฮ้ยขุดมาต่อให้เสร็จดีว่า เพื่อจะมีเพชรเดี๋ยว ตอนแรกเรามาขุดทองกันก่อนเลยนะครับ ทองกับทอง จริงเยอะๆที่
ตัวสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าทองของจริงเย็กๆ คำจนพูดไม่ออกนะครับ
จริงเจ๊กๆ
นี่มันไม่มี อาหารไอ้เด็กเลย
เดี๋ยวเรา ปิดไปก่อนนะครับ
เฮ้ย อาหาร
เพื่อทองจะอุ้ย กดปิดอัน ได้ทองมาแล้วนะครับ กดเลสโตนกันต่อเลย พาร์ทนี้เราจะไม่มีทองมาปลอบใจ
มีทองมาปลอบใจไม่มีทองมาปลอบใจ
เฮ้ยพูดผิดว่ะถึง part นี้จะไม่มีเพชรมาปลอบใจ แต่ยังไงเราก็มีทอง pickaxe ใกล้จะพังแล้ว ทำไงดี
ต้มจอยรับลวง
อุ้ย creeper creeper creeper
ในปีเบาตายแต่ปีเบาปะนั้นนั่น กันมันระยะกระจิตปะนั้นนั่นตายแต่ปีเบา
โอ้โหจุยเลยครับ ผมนี่กลัว creeper อันดับหนึ่งเลยนะครับ นุ่มไม่แมงมุม ให้แมงมุม
ขยุ่มหลังคา
อี อี อีเอาเหรอเอาเหรอแมงมุม
มาลักกินปลาแล้วกูกินข้าวกับอะไรเนี่ย
ผมตกใจหมดเลยนะครับนึกว่าเอเมอรัล เฮ้ยในที่สุดเราก็พบ
เหี้ยเลย
ทอง
ซา
ขุดทองกันก่อนเลยนะครับ ถึงตอนนี้จะไม่มีทอง ถึงตอนนี้จะไม่มีเพชร แต่มัน ก็มีทอง
อ๋อแล้วคุณจะขับทางไหนอ่ะ โยโฮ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  เสียงสเกล
โอ้
เสียงสเกลเสียงสเกล
วิ่งทำไมวะ วิ่งหนีตะเกียวว่าวิ่งไปหาตะเกียวนี่
มันดังอยู่ไกล
ในที่สุดเรา ก็เจอ ซอมบี้ ซอมบี้ มากระตุกทำไมตอนนี้วะ
ต่อไปขี่ม้าขาวไปช่วยแต่ตอนนี้อาหารไม่มีเลย
เมามา
มึงอยู่ซอยมึงอยู่ตรงไซ ไม่เห็นชื่อมึงเลย
อยู่บนหัวนี่ เอาเนื้อแกะ3 ชิ้น
พระเอกขี่ม้าขาวไปช่วยหน่อยอีก5 4 3 2 1 0
โอ้ไม่มีเพชรเลยนะครับ มีแต่ทองกับทอง
ขุดทรงไปทางด้านนี้เลย มันจะ
ทำไมนะ
เจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเพชร
ขุดเหล็ก ทีนี้เราก็ได้หัดมา20 กว่านาทีแล้วนะครับ
จริงดิ ก็ปิดคลิปได้แล้วเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพอยิ่งนานมันจะยิ่งลงแชร์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะครับ
กูกดผิดอ่ะ
ก็กดนะ
อ๋อยังไม่ผิดดิ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
โอ้อย่าลืมกดไลค์ด้วย
ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เมาครับ
สวัสดีครับ